จ้าเนาะวันนี้น้ำท่วม ท่วมแล้ว ออกยังไง <laughs> ขึ้นเยอะเลยนะ นู่นนะ เพียบเลยนะทุกคนเนาะ น้ำมันมาจากใสเนาะน่ะ มันจะเอาขึ้นข้างบน น้ำจะขึ้นรถแล้วทุกคน น้ำกำลังไหลเลยดูสิ นี่บ้านเอื้ออาทรนะคะเนาะ อืม เดี๋ยวจะเอารถขึ้นข้างบนนะคะ เนาะทุกคนดูน้ำ โอ้ย ตาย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  แล้วกันนะ เดี๋ยวดูรถมอเตอร์ไซค์ยายวันเนี่ยดูสิ เดี๋ยวยายวันจะเอารถขึ้นก่อนเนาะ นี่เห็นบ่ เฮ้ยเนาะ โอ้ย เอารถขึ้นก่อนนะคะ นี่นะคะ บ้านเอื้ออาทรเนาะ ตึกห้าสิบห้านะคะ น้ำกำลังท่วม ไม่รู้มันจะขึ้นอีกไหมเนาะ ก็รีบเอารถขึ้นที่สูงกันนะคะเนาะ โอ้ยเนาะ นู่นรถยายวันก็ขึ้นข้างบน จะจะพ้นหรือเปล่าเนาะ น้ำกำลังขึ้นมาเรื่อยๆนะทุกคนเนาะ นี่นะคะ หมู่บ้านเอื้ออาทรจอมเทียนนะคะ จอมเทียนหรือบางสะเล ดูทุกคนดูน้ำนะ น้ำกำลังท่วม <laughs> ยายวันก็ลุยน้ำอยู่นี่นะ น้ำกำลังท่วมนะทุกคนนะ ไม่รู้มันมาทางไหนนะ มอไซค์นะ อันนั้นอ่ะขึ้นตรงนั้นมันจะพ้นหรือเปล่าไม่รู้
กำลังจะเดินไปดูว่าหลังบ้านมันล้นออกมาหรือยัง
เนาะ เอาขึ้นมาทางนี้เราขึ้นมาทางนี้ได้เขาให้ขึ้นอยู่เนาะ มอไซค์เอาไว้ตรงนั้นมันจะรอดไหมน่ะ
พี่มาวิทย์น้ำล้างรถ
หายาย มอเตอร์ไซค์หนูไว้ตรงนั้นมันจะรอดบ่น่ะ ฮะ ของหนูน่ะมันจะรอดบ่น่ะ
ปลาบอนแล้วปลาบอนแล้ว
เออว่ามาไว้บรรยายนี่ใครจะดีวะ มอไซค์น่ะ
โอ้เอาขึ้นนี่สิล่ะ
เนาะนู่นหนูกลัวมันไม่รอดนะอยู่ตรงนู้น
ขึ้นนี่นี่นะขึ้นนี่ก็ไปผุน
เนาะเออเดี๋ยวยายกัน
อ๋อ
ว่าจะกลับบ้านนะกลับบ่ได้
นี่ละขึ้นนี่ก็ไปหันกับพอดีตัวรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นทำไม
เนาะฮัลโหลหน่อยยาย ลงวิดีโอน้ำท่วม
น้ำท่วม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 เอื้ออาทร
<laughs>
แล้ว ใครมีข้าวกล่องมาแจกหน่อยเด้อ
เดี๋ยว
ออกไม่ได้
<laughs> ออกไม่ได้เดี๋ยวเดิน
เออออกไม่ได้แต่เดินได้
นี่นี่นี่นะน้ำท่วมนะคะ เดี๋ยวยายก็จะย้ายรถนะย้ายรถขึ้นไปข้างบนนะ ก็เดินกันอยู่ป้องแป้งป้องแป้งเนาะ ถ้าไฟดำอีกแล้วก็เป็นเรื่องเลยนะ เดี๋ยวยายจะเอามอไซค์มาไว้ตรงนี้นะ เอามอไซค์ขึ้นตรงนี้ เนาะบ้านยายเนี่ยบ้านยายที่แกขายก๋วยเตี๋ยวนะ เอา ยายมาขายก๋วยเตี๋ยวบ่
โอ๊ย มา เดี๋ยวเบิ่งมาหยังเดี๋ยวเบิ่งน้ำมาหยังนี่
มันมาจากใส่นี่น้ำนี่ หนูว่าจะกลับบ้านมันจะกลับได้เมื่อไหร่เนี่ย
ไปซื้อเรือจากลำไปเอาเรือจากลำขอเรือไอ้ ขอเรือมาพายไป
มันเต็มหมดเลยบ่ยาย เดี๋ยวหนูจะเอามอไซค์มาไว้นี่เด้อ อันนี้เอาไว้นู่นหนูกลัวมันไม่รอด เดี๋ยวถ่ายวิดีโอกัน เอาสักคลิปกัน โอ้ แล้วทางนู้นเขาก็เหมือนกันบ่ยาย โอ้ยน้ำท่วมบ้านเอื้ออาทรนะคะเนาะ น้ำท่วมน้ำท่วมเอื้ออาทรนะคะ ทำยังไงกันดีเนาะ โอ้ยตายแล้วคุณดูนะ โอ้ยเนาะฝนตกเมื่อคืนนะคะตกแรงอยู่นะคะ ตกแรงอยู่นะคะเมื่อคืนเนาะ น้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วมบ้านเอื้ออาทร
บ้านมันอ่ะแม่รวมเลิกแล้ว
<laughs> น้ำท่วมบ้านเอื้ออาทรแค่ตกแป๊บเดียวเนาะ มาจากไหนไม่รู้นี่
น่าจะมาจากแถวๆนู้นเนอะ
หัวใหญ่เหรอ
เขื่อนน่าจะปล่อยน้ำมา
เหรอ
เพราะถ้าธรรมดาไม่น่าจะ
ใช่ไหม
ขนาดนี้ใช่
ไม่เมื่อเช้ามันยังมีนิดเดียวว่าอู้มาดูเมื่อกี้ขึ้นฟุตบาทแล้ว
ไม่ปล่อยน้ำก็เขื่อนอาจจะมีปัญหา
เหรอ เออเดี๋ยวจะไปย้ายมอเตอร์ไซค์มาไว้บ้านยายก่อน โอ้ยนอนเร็ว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 มามามาบึง <laughs> โอเคนะคะเนาะเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูอีกนะคะเนาะ ยายย้ายรถมาแล้วนะย้ายรถมาไว้ข้างบนเนาะ ถ้ามันขึ้นตรงนี้เออก็ข้างล่างไม่มีเหลือเลย <laughs> จะขึ้น
ว่ารถพ่วงมันขึ้นมาได้แล้ว
แมนรถพ่วงมันขึ้นบ่ได้เด้ยาย แล้วพวกนี้เจ้าของเขาไม่รู้หรือไม่อยู่นอนหลับ กลัวมันขึ้นเครื่องเนาะเรายิ่งรถเก่าอยู่ จะยกขึ้นไหนยกขึ้นนี่บ่ เหมือนกันหมดเลยนะ
ว่าเขาเสียไปไล่นี่เพราะว่ารถเขามันยาว
บ่ เขาบอกขึ้นก็บ่ได้เนาะ โอ้ยตายแล้วทุกคนนะ บ้านเอื้อบ้านเอื้อ
แกแกไม่ให้
นี่นะคะ บ้านเอื้ออาทรน้ำกำลังท่วมนะคะ ทุกคนเนาะ บ้านเอื้ออาทรกำลังท่วมนะคะ น้ำกำลังไหลมานะคะ ทุกคนเนาะ ตรงตรงด้านนู้นมันมันจะต่ำนะคะ ตรงด้านนู้นเนาะ ด้านที่ยายวันเห็นตรงเนี้ยมันจะต่ำนะคะ เนาะ ต่ำมากนะ แล้วตรงนู้นนะ เห็นไหมคะทุกคนเนาะ โอ้ย รถยายวันก็เอาขึ้นเรียบร้อยนะ สงสารแต่นี่เนาะ ดูดูดูทุกคนดูดูแต่ บ้านเอื้ออาทรนะคะกำลังเดือดร้อนเนาะ น้ำท่วมนะ ตกไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ตกไม่กี่ชั่วโมงเองเนาะ ก็ มีน้ำท่วมนะคะ ยายวันจะกลับบ้านก็กลับไม่ได้นะ เพราะน้ำมันท่วมตรงนู้นไปไม่ได้เลยนะ ตรงนู้นมันจะเป็นต่ำนะที่ต่ำนะ รถก็จะออกมาทางนี้นะ ทางนู้นไปไม่ได้ทางด้านหลังอะ ทางเส้นนี้ก็จะออกหน้าแอมบัสเดอร์นะคะ หน้าแอมบัสเดอร์เข้าไม่ได้นะคะ ตรง ตรงป้อมตำรวจมันจะเป็นแอ่นเป็นแอ่งตรงนั้นนะคะ น้ำมันลึก เพราะว่ารถรถจะผ่านไม่ได้เนาะ รถจะผ่านไม่ได้นะคะ เนาะ รถจะผ่านไม่ได้นะ รถก็จะจะมาจะมาทางนี้นะคะ จะมาทางนี้เนาะ รถก็จะออกไปทางนี้กันนะคะ เพราะทางนี้มัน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 ออกไม่ได้นะคะ มันต่ำเนาะ ดูนะคะ เต็มหมดเลยนะคะ บ้านเอื้อนะคะ บ้านเอื้ออาทรนะคะ เนาะทุกคนก็เริ่มเริ่มเอารถออก เพราะน้ำมันมาเรื่อยๆก็ว่าไม่รู้ว่ามันมีปัญหาตรงเขื่อนเขื่อนตรงตรงห้วยใหญ่อะไรประมาณนี้แหละ แต่น้ำคลองข้างหลังก็เต็มหมดนะคะ เนาะ